MALENIA ดาบแห่งมิเคล่า แค่ได้ยินชื่อนี้ บางคนก็อาจจะหวาดกลัว ไม่ก็หลงรัก แต่สำหรับผมนั้น เธอคือความฝันครับ ผมฝันที่จะได้ประดาบกับเธอ
Malenia. Blade.
ในสักวันที่ผมมีเอเดนริงแล้วนะ แต่ตอนนี้ไม่มีเดี๋ยวสิ ผมก็เลยต้องหาช่องทางธรรมชาติ ในการได้สู้กับเธอ และผมก็ได้เจอครับ ช่องทางนั้นก็คือ Roblox มีนั่งเป็นแบบพักผ่อนนพรด้วยนะเนี่ยอันเนี้ย ไหนดูดิ กำลังพักผ่อนนพรเลยอ่ะ โอเค เราไปดูกันว่า เราต้องสู้กับ MALENIA ใช่ไหมอ๋อกิ้งหลบเป็น spacebar ครับ spacebar หุยเป็นการร่วมมือกันต่อสู้งั้นเหรอ มาว่ะ MALENIA อ้าวเดี๋ยวจอมืดไปแล้วโอเค ผมรีเข้ามารอบที่2แล้วไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะ work ไหมนะ เดี๋ยวเข้าไปก่อนครับ เข้าไปในหมอกทองเลย ฉันคือ MALENIA
Blade of Miquella.
ดาบแห่งมิเคล่า เฮียโคตรเท่ MALENIA เหลี่ยมว่ะ อันนี้ <laughs> ตัวเหลี่ยมมาเลยอ่ะ โอ้โห ความน่าขี้ขลาดนี่มัน
And I have
หมาครับ หมาฮะ MALENIA ว่ายังไงล่ะ ว่ายังไงล่ะครับ ว่ายังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าอะไร เฮ้ย ลงมาเหรอ เอ้า แทงไปนู่น นึกว่าจะแบบฟันอย่างนี้ เฮ้ย จุ๊บ เฮ้ย หลบก่อน หนึ่ง สอง แล้วก็หลบไป เราต้องค่อยๆฟัน หนึ่ง หลบก่อน ท่าอะไรวะ ท่าอะไร โอ้ท่าพุ่ง ท่าพุ่ง อุ้ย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 กวาด อุ้ย กวาดวงกว้าง กวาดเป็นวงกว้าง เดี๋ยวดื่มก่อนหนึ่ง ดื่มก่อนสอง ใจเย็นนะ MALENIA นะ เราคุยกันได้หรือเปล่าเราอะ จืบ ฟันไป โอ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บเนาะ โอ้ย โอ้ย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  เจ็บแล้วเนี่ย เวน นี่แหละ นี่แน่โอ้ยโอ้ยโอ้โหมันแทงทีเลือดจะหมดแป๊บนึงอ๋อ
I am Malenia,
ขยับตัวไม่ได้
Blade of
เอาเรื่องกันนะ MALENIA เนี่ย MALENIA เหลี่ยมเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะ ถ้าจะแพ้กับ MALENIA เหลี่ยมอย่างนี้เหรอ โอ้ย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 เหี้ย ใจเย็นนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหฟันโคตรแรง เฮ้ย MALENIA มันตีดูดเลือดนี่หว่า มาตีแล้วแบบว่าตอนแรกเลือดผมว่าผมตีมันได้บ้างแล้วนะ แต่ว่า
I am Malenia,
เนี่ยเลือดกลับมาเท่าเดิมเลย
Blade of Miquella.
แปลว่าตีดูดเลือดนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเอาใครเนี่ย มาดิ ทิมอุ้ยทำไมมันยังโดนอยู่ว่าอยู่ตั้งไกลงงมากงงกับ ไอ้ damage มึงเนี่ย เฮ้ย งงกับ hitbox มึงมาก แล้วจะรู้ได้ไงว่าฟันโดนเฮ้ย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  มัน delay ไปหมดเลยว่ะผมรู้สึกมัน delay ไปหมดเลยฟันก็ delay หลบก็ delay เฮ้ยยา ฟันไป ฟันอุ้ยเฮีย นี่แหละ ดื่มมาสองครับ ทิ่มมา นิ่ง หลบหลบ หลบอุ๊ยไม่ทัน มันแบบว่ามันหลบไม่ได้ทันใจเราขนาดนั้นนะผมคิดว่า มันแบบว่ามันมีความดีเลย์อ่ะโอ้โหเอ้ย โอ้
I am Malenia.
โคตรแย่เลย เฮ้ยเชื้ออุ้ยเฮียมึงกันเนาะ นี่แน่ เอ้ย ไม่ อย่าเด้อเลือดจะหมดแล้วเฮ้ย ขอดื่มก่อน ดื่มมาอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจ นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยท่าอะไรอ่ะ1 2ได้อยู่โหยืนให้ตีเฉยเลย ใจดีเหมือนกันนะ ใจดีเหมือนกันแล้วมิเคล่า เฮ้ย MALENIA ดาบของมิกเฮ้ยเอา warp เฉยอะไรวะ มันมีพลังนี้ด้วยเหรอไม่เห็นจำได้ ไม่เห็นรู้อ่ะ ตัวเกมโอ้ยตัวเกมจริงมีเหรอวะ warp อย่างเงี้ย เคยดูนะไม่เคยเล่นแต่เราได้เจอกันแน่เราได้เจอกันแน่สักวันหนึ่งอะ ฮะมาเลเนีย หมายถึงตัวจริงนะไม่ใช่ตัวเหลี่ยมแบบนี้ โอ้โหอะไรวะเนี่ยท่าอะไรวะ เหมือนฟันไปข้างหน้าแต่ก็หันหลังมาฟันอยู่ดีอะไรวะฟันไปหนีก่อน กินมา โอ้ย
I am Malenia.
เดี๋ยวนะ เลือดมันไม่รีว่ะแปลว่า โอ้ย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 แปลว่าทุกครั้งที่เราตายในเลือดมันจะเท่าเดิมกับที่เรา ฟันไปทุกครั้งเลยนี่หว่าเฮ้ยมัน เรื่องที่ดีเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดี เอออันนี้ก็ง่ายกว่าเกมโซ
I am Malenia, Blade of Miquella.
กำลังจะบอกว่าง่ายกว่าเกมโซเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย สวัสดีพี่เอาฟันยูทำ ไฟกูเพื่อ ฉันมีเวลาให้เธอทั้งวันเลยนะ บอกให้ เอาอยู่ๆมันเข้ามาอีกแล้ว ไม่เข้าใจว่ะอันนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฟันไป ฟันไป โอ้โหลดแบบ เลือดลดน้อยมากอ่ะแล้วดูมันฟันเราแบบว่าทีเดียวอ่ะ หายไปครึ่งหลอด <laughs> ความยุติธรรมอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย อัพอะไรก็ไม่ได้ขอโซมาอัพแบบ อัพเลือดหน่อยได้ไหม บวกขวดเลือดจะได้นะมา สักอย่างหนึ่งมา มาแล้วท่าอะไรโอ้โหโอ้ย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 ท่าอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยหลบยังไง ก่อน
I am MALENIA, Blade of Miquella.
โอ้โห ผมไม่ได้จำมูฟอะไรมาเลยนะมันแบบว่าจำไปก็เท่านั้นอ่ะเหมือนแบบว่าแบบเนี่ยอะหลบไอเฟรมอย่างงี้เหมือนความรู้สึกเหมือนก็โดนอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย เออ มีเฟรมจริงหรือเปล่าในเกมเนี้ย กูอยากรู้มาก โอ้ยแลกไม่ได้แลกไม่ดีแลกไม่ดี มันจะเอาเลือดเราไป ผมว่าหนึ่งทีอะทีละหนึ่งที safe สุด ทีละหนึ่งครั้งเข้าไปตีหนึ่งครั้งปึ้งแล้วก็ออก safe สุด เฮ้ยท่าไหนเนี่ย โอเค ตีไหมตีไหมปึ๊บให้มันจบหนึ่ง combo อ่ะ อุ้ย แล้วก็ตีหนึ่งทีแล้วก็ ออกแบบว่า ออกมาตั้งหลักอ่ะ ได้อยู่นะ แต่พยายามต้องโอ๊ยพยายามไม่โดนตีอ่ะ อันนี้สองทีได้อยู่มั้ง ได้อยู่ เฮ้ยไม่จ้า นี่แหละ ออก มาจ้า โอ้ยเฮีย อะไรอ่ะ ท่าอะไรอ่ะ ดูไม่ออกเลยครับดูอะไรไม่ออกทั้งนั้นเฮ้ยเจ้าโอ้โห โดนปลายดาบก็แบบว่าเจ็บ เจ็บแป๊บแล้วอ่ะ โอ้ โห
I am Malenia.
ฟันมาหนึ่งที หลบก่อนจิ้มมา ฟันหนึ่งทีเฮ้ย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  อยู่ๆมาจะใช้ท่าก็ใช้เลยเหรอฟันหนึ่งที ฟันสองทีได้อยู่แล้วก็หลบ ออกมา รอมันไฟทีหนึ่งใช้ท่าอะไรครับอันนี้เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่แน่ นี่แน่ได้2ครั้งพอแล้ว ได้1ครั้งโลบ อุ้ยสวนกันโลบ กินมาก่อนครับ กันตายกันตาย เฮ้ย โลบ 1 2เฮ้ยเฮ้ยโลบ อะไรไม่รู้ท่าอะไรไม่รู้1 2ได้อยู่ ฮึบ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ท่าอะไรอะท่าอะไรอะ ทำไมไม่เคยเห็นท่านี้ เฮ้ยมา1กิ้งไป เอาวะวนวนอย่างนี้ทั้งวันยังได้ครับ MALENIA หมดคอมโบยัง1อะ โดนปะวะ โดนไหมไม่รู้เลยเฮ้ยทำไมเหมือนโดนวะอยู่ไกลมากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินแปลกๆ ดื่มก่อน ดื่มก่อนแล้วกันเพื่อความมั่นใจ เพื่อความมั่นใจ อุ้ยโดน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 มันก็โดนเหมือนกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันโมโหแล้วหรือเปล่าเนี่ยมันฟันไม่ค่อยโดนเลยรอบนี้ มันเหมือนมันจะโมโหนะผมว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฟันได้1ทีป่ะ1แล้วก็ไป ฟันได้โอ้ยแรกไม่ดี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 เฮ้ยแต่มันก็อยู่ๆมันก็เล่นแบบว่าแต่ท่าเดิมๆเว้ยไม่เล่นท่าไม่เล่นแบบว่าท่าพิเศษท่าเวอร์ๆแล้ว ดีแล้วล่ะ อย่างเงี้ย สบายใจ มา เลือดเราหมดแล้ววะ หมดเลือดเราหมดแล้วมันดูแบบว่างงๆแล้ววะมาเรียนดูงงๆวะ
I am MALENIA, Blade of Miquella.
กู เอาไปละ แม่งพูดกรอกหูกูด้วย โอ้สุดยอดจริงคนคนนี้ มาเอาให้ผ่านครับเอาให้ผ่าน ไม่ผ่านไม่เลิก ไม่ผ่านไม่เลิกนะอันนี้ ชึบ ฟันไป เฮ้ย1 2เสี่ยงมาก แต่ก็ได้อยู่แล้วมันก็ฟันเอาเลือดคืนไปครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยนี่แหละ นี่แหละ เฮ้ย โอ้โหหิวหิวจัดผมหิว หิวจัด หิวจัดได้3-4ดาบเลยเมื่อกี้ ไปกินไปไม่ตายได้ไงวะ แบบว่าหน้าแบบว่าจู้ลงไปในหน้า MALENIA เลยเมื่อกี้ หลบ มันแทงเหรอไม่เอา เฮ้ยชึบ ฟัน1ที ฟัน2ทีเฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรอ่ะ ฮึบไม่โดนไม่โดนกินเลือดมาก่อน กินเลือดเพื่อความมั่นใจครับตอนนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแหม1ที ไกลแล้วไกลแล้วทุกคนไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว ไกลแล้ว นี่แหละโอ้ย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 เจ็บ เจ็บ เจ็บนะเว้ย หืม หืมโอ้ย มันฟันเอาเลือดคืนว่ะเดี๋ยวทำไมผมขยับตัวไม่ได้อีกแล้ว โอ้
I am Malenia.
มารอบนี้คงจะเป็นรอบสุดท้ายของเองแล้วสินะ มาเลยเนี่ย ฉันน่ะมาเพื่อบอกลาเธอนะ เชิบ เชิบ โอ้ยโอ้ยมันดูดเลือดกูไปแล้ว มาจะได้จบสักที มาฟันหนึ่งทีปึ้งโอเค แล้วก็ฟันอีกหนึ่งที หลบ แล้วก็ท่าอะไรน่ะ แล้วก็มาฟันอีกหนึ่งทีจบแล้วมั้งจบเรียบร้อย MALENIA เติมเต็ม คำว่าเพื่อน เรียบร้อยครับผมสามารถ ปราบ MALENIA ดาบแห่งมิคลา เวอร์ชันเหลี่ยมได้เรียบร้อย <laughs> แหมเขาไม่เท่าไหร่นี่ว่าผมนึกว่าตึงนะ ผมนึกว่าตึงกว่านี้จริงๆ MALENIA ไม่ได้ตึงนะ ตัวเราเนี่ยตึงเดี๋ยวขยับไม่ได้เดี๋ยวกินยาไม่ได้งงมาก